Nano โปรแกรมแก้ไขข้อความ Nano เป็นโปรแกรมแก้ไขข้อความเช่นเดียวกับโปรแกรม Notepad ที่อยู่บน Windows เพียงแต่โปรแกรม Nano จะทำงานใน Text Mode บน Linux เท่านั้น วิธีใช้โปรแกรม Nano คือให้พิมพ์คำสั่ง Nano ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการแก้ไข Nano จะเปิดขึ้นมาพร้อมกับแสดงไฟล์ข้อความที่เราต้องการ เราสามารถเลื่อนไปยังตำแหน่งต่างๆของเอกสารได้ด้วยปุ่มลูกศร และสามารถพิมพ์ข้อความได้ตามต้องการ เมื่อแก้ไขข้อความเสร็จแล้วเราสามารถสั่งเซฟได้ด้วยปุ่ม Ctrl O เมื่อกด Ctrl O แล้วโปรแกรมจะถามว่าเราจะเซฟเป็นไฟล์ชื่ออะไร ให้ระบุชื่อไฟล์ตามต้องการแล้วกด Enter เพื่อเซฟ หากต้องการออกจากโปรแกรม Nano ให้กด Ctrl X เพื่อออกจากโปรแกรม จากนั้นทดลองสั่ง head จะเห็นว่าข้อความที่เราได้เขียนลงไปได้ถูกบันทึกลงในไฟล์แล้ว คำสั่งอื่น ๆ ที่จะช่วยให้เราใช้งานโปรแกรม Nano ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกเหนือจากคำสั่งเขียนไฟล์และออกจากโปรแกรม คำสั่ง Ctrl K หรือ Cut เปรียบได้กับ Ctrl X ในโปรแกรมแก้ไขข้อความทั่วไป Ctrl U หรือ Paste เปรียบได้กับ Ctrl V ในโปรแกรมแก้ไขข้อความทั่วไป Ctrl R ใช้ในการ insert ข้อความจากไฟล์อื่น Ctrl W ใช้ในการค้นหาคำที่อยู่ในไฟล์